สำนักข่าวกล้าไทยนิว ยินดีเสนอ กลุ่มน้ำพริกอินทิรา จังหวัดยะลา วันนี้ที่เจเจมอ ตลาดนัดติดแอร์จตุจักร ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดจากแดนใต้ หล่อหลอมผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ระดับโอท็อป3ถึง5ดาว นั่นก็คือรวบรวมอยู่ที่กลุ่มน้ำพริกอินทิรา ตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ศูนย์การค้า JJ มอตลาดนัดติดแอร์ห้อง G359A ฉากแรกจะได้สัมผัสกับสีสัน แห่งดอกไม้ประดิษฐ์ ไม้ประดับเป็นไม้มงคลแห่งชีวิต เลือกลื้อซื้อเป็นของฝากเอาไปตกแต่งบ้าน หรือว่าที่ออฟฟิศได้สะดวกสบาย พร้อมเป็นไม้มงคลที่มอบให้กับคนที่ท่านรักได้ทันที วันนี้มีหลากหลายสีสันให้ท่านเลือก พร้อมกับผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่เป็นอาหารทะเลแปรรูปสุดยอดจากแดนใต้ ปลายด้ามขวานจากจังหวัดยะลาและพื้นที่แดนใต้อันอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นแหล่งอาหารทะเลแปรรูปจึงหล่อหลอมรวบรวมอยู่ที่กลุ่มน้ำพริกอินทิรา ชั้นใต้ดินศูนย์การค้าเพื่อชุมชน JJ มอตลาดนัดติดแอร์ห้อง G359A ขอเชิญท่านไปสัมผัสได้ในราคาที่ประหยัดกระเป๋า พร้อมกับบริการทั้งขายปลีกขายส่งนำไปขายต่อก็ได้กำไร และนี่คือความภาคภูมิใจในการรวบรวมผลิตภัณฑ์สุดยอด 3-5 ดาวโอท็อปทั่วไทยมาอยู่ที่กลุ่มน้ำพริกอินทิรา JJ มอชั้นใต้ดิน